พูด โหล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  ภาษาไทยภาษาไทยภาษาไทย บอกภาษาไทยผสม ภาษาไทย ว่าแต่ ฮะ บอกภาษาไทยบะคำนี้ พูดภาษาไทย บอกให้พูดภาษาไทย ทุกบอกพูดภาษาไทยบางคำนี้ พูดภาษาไทยเป็นไหม
Parece que estamos teniendo problemas.
ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดี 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 มันเป็นอะไรกูโอ้ล่ะบริการสิวะ ว่าลิงดูลิงลงตัวเสียงดูงงงอย วง ภาษาไทยอะภาภาษาไทยอะ ภาษาไทยอะ เนี่ยภาษาไทยเนี่ย รู้จัก อาร์ โอ วี ไหม ส่ง จงดุงดุย โอเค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 สวัสดี รู้จัก อาร์ โอ วี ไหม รู้จัก อาร์ โอ วี ไหม รู้จัก อาร์ โอ วี ไหม ไง ไงไงไง ฮัลโหลฮัลโหล What the พูดไทยฟะ ตกกัน โอ้ย จะเป็นละโว้ย พูดพูดพูดดูดิ พูดภาษาไทยนะพูดภาษาไทยนี่ พูดภาษาไทย
ต้นแล้ว
ไง Hi ฮูลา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  ไอ้ชู
กัน
มึงต่อยกับกูไหมชกมวยอ่ะมึงชกมวยกับกูไหมมึงอ่ะ จี ที บี น้องแชทมันพร้อมสู้อีกจะเล่นกูนะเนี่ยมึงเคยเห็นคนเอาหมูยอยัดปากไหม
มึงนี่ตลกดีว่ะ เอาหมูยอมาเล่นมุกแบบนี้
ไม่ได้เล่นคนดูให้กูทำจริงยัดดาก
โอเค โอเค กูเชื่อว่ามึงทำจริง ว่าแต่มัน work ไหม
มึง
โยฮันนี่ครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเกย์สายพะโล้
ไอ้น้อง จี ที บี บอกเชื่อกูทำจริงมัน work
สวัสดี
มึงถามกูว่าไง
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
มึงถามกูว่า work ไหมน้อง
งานสวัสดี สวัสดี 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 สวัสดี
เดี๋ยวเด็กเดี๋ยวเพิ่งโดนเด็กไปนะบางทีเสียงตีกันไม่ทันนะครับ พูดครับพูดพูดครับจริงแต่กูอยากถามว่า work ไหม
โอเค รู้จัก อาร์ โอ วี โบ รู้จัก อาร์ โอ วี ไหม
กูด่ากูยาวเหรอ เอาไว้ทิ้งแทงได้ กูไม่จะเล่นกับมึงหรอก มึงไม่ต้องระวังตัวมึงไม่จังอะไรขนาดนั้น เที่ยระแวงกันอีกแล้ว
เล่นเล่น รู้จัก เออสตรีมเมอร์ชื่อลุงเอไหม
รู้จักปีเตอร์เดนแมนไหมนักมวย รู้จักปีเตอร์เดนแมนไหม จะไปต่อย
รู้จักลุงเอไหม
จริงจังนะจริงจังรู้จักนักขายนักมวยดังๆในวงการมวยไทยชื่อปีเตอร์เดนแมนรู้จัก
รู้จักลุงเอสตรีมเมอร์ไหม
แมนไม่ใช่เดนแมนปีเตอร์เดนแมน
รู้จักรู้จัก ปีเตอร์เดแมนไหม
อ่า แล้วมึงคิดว่าถ้าปีเตอร์เดนแมนต่อยกับ
รู้จักปีเตอร์เดแมนไหม รู้จักปีเตอร์เดแมนไหม เฮ้ย
แล้วมึงว่าถ้าคุยไปต่อยกับปีเตอร์เดนแมนเขาจะเอาตายไหม
รู้จักปีเตอร์เดแมนไหม รู้จักปีเตอร์เดแมนไหม
ไม่รู้รู้จักแต่ไอ้น้อง
รู้จักปีเตอร์เดแมนไหม รู้จักปีเตอร์เดแมนไหม
ไม่รู้รู้จักแต่ไอ้น้อง
หัวเราะที่อะไร
รู้จักลุงเอไหม รู้จักลุงเอไหม
ไม่ กูอยากถามคิดว่าถ้าเข้าโรงพยาบาลกูมาไหม ปีเตอร์เดนแมน
ติดตามอยู่ครับ
ดีที่เล่นไมค์ครับจริงๆนะ
ชอบตัวชอบตอนโดนโดเนตด่า
ลุงเอเขา
เฮ้ยพูดไทยดิวะ ฮัลโหลฮัลโหลสกิบิดอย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 ดุยดุยดุยลุยลุยกะลุยตุยกอย
ตรงล่าง
ถ้าลุงเอ
ก็ไม่เอาออกก็นอนอยู่นั่นแหละดีไข่ไม่บี
รู้รู้จักลุงเอด้วย ลุงเอลุงเอม โพ่ง
ลุงทางแยก
ลุงเอมเฉย
แต่ถ้าเองรู้จักลุงเออะเองว่าเขาหล่อไหม
รู้จักรู้จักปีเตอร์เรแมนไหม รู้จักปีเตอร์เรแมนไหม รู้รู้ รู้จักปีเตอร์เดแมนที่เป็นนักมวยไหม
กูไม่นะไม่รับประทานเองเองรู้จักคุณหมออ้อยไหม
อืม คิดว่าถ้าเกิดลุงเอคางซีเคตต่อยกับปีเตอร์เดแมนใครจะชนะ ไม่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  ถ้าเกิดลุงเอคางซีเคตต่อยกับปีเตอร์เดแมน ChatGPT คิดว่าใครจะชนะ
ร้านไอแฮป ซี พี ยู พี่เปา
นายคิดว่าถ้าเกิด ลุงเอต่อยกับปีเตอร์เดแมนลุงเอจะได้เข้าโรงพยาบาลไหม
โหล ถามกูแต่ละเรื่อง ยอดในที่เราการกูต้องมาถามกูแต่จะบ้าแต่ละตัววันนี้วันนี้ไอ้เชื่ออะไร
พ่อหนูจะเป็นลมว่ะ
เออ รู้จักลุงเอไหมมึงอ่ะ
อันนี้คือเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วพ่อ นายรู้จัก Skibidi Toilet ไหม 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 อีกแล้วอีกแล้ว นายรู้จัก Skibidi Toilet ไหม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 
มึงบอกลุงเอใครว่ามึงลุงข้างบ้านมึงอะลุงข้างบ้านอีก มึง มึงจะแข่งกับกูเป็นลุง จี พี ที มึงหลอนไหนเฮีย ไม่ไม่คุยได้ไอ้เฮียจะเปลี่ยนชื่อเป็นลุง จี พี ที มาใส่เดี๋ยวจะล้อเลียน ใครวะ อ๋อสวัสดี
เอ้า ไอ้นี่ก็ไม่ฟังเนาะ
คุยภาษาอังกฤษเลยควายไม่ต้องพูดคุยภาษาไทยคุยภาษาไทย ภาษาไทยภาษาไทย
โอ้ย ฟังฟังนี่
เออไม่ต้องพูดเพราะ กูไม่ชอบคนพูดเพราะกูไม่ชอบคนพูดเพราะ
อืมหมายถึงอะไรนะครับ
ลุงเอครับผมเคยดูลุงเอตอน
ไม่ต้องพูดเพราะ
ดูหนังไอ้ปู่แม่เปียครับ
หรือหมายถึงคนพูดภาษา
ภาษาไทยไม่ต้องพูดเพราะพูดมึงกลัวกูหน่อยไม่ชอบพูดแบบเพื่อน
อืม
รู้จักลุงยีสตรีมเมอร์ไหม
ลุงอีที่เป็นสตรีมเมอร์เหรอ ไม่แน่ใจว่าหมายถึงใครนะ แต่มึงเล่าเพิ่มได้ถ้าเป็นคนดังในวงการเกมหรือสตรีมก็อาจจะคุ้น
รู้จักหมูหมูยอไซส์ห้าหกไหมไซส์ห้าสิบหกหมูยอ
ลุกขึ้นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหันหลังไปเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสตรีไอหัวซีดาน
มูยอไซห้าสิบหก ฟังดูเหมือนขนาดใหญ่พิเศษเลยนะ แต่เอาจริงๆคืออะไร หรือเป็นมุกอะไรที่กูยังตามไม่ทัน
เอา หมูยอยัดดาก
แง่เกาในแกว่งแกว่งจำเกี่ยวกับ
โอ้ยลุงตึงโอ้ยสูงโอ้ยโอ้พอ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 